พรุ่งนี้ไปบิณฑบาตฉันแล้วจึงไป ท่านก็อุตส่าห์อยู่ทั้งคืนแต่ไม่สามารถหลับได้ วาดภาพอุปสรรคดูพ่อดูแม่ป่านนี้คงจะถือกะลาไปเที่ยวขอทานนอมตามตรอกซอกซอยดังที่เราเคยเห็นคนทุกข์คนยากทั้งหลายทั้งปวงบัดนี้พ่อแม่ของเราเป็นเช่นนั้นเราไม่เคยนึกเลยว่าจะเป็นเช่นนั้นคิดไปน้ำตาท่านก็ไหล ตลอดทั้งสองข้างอาบแก้มยันสว่าง เช้ามาไปบิณฑบาตกับเพื่อนผู้มาใหม่ พอให้รู้จักเส้นทาง กลับคืนมาฉันได้ 2-3 คำฉันไม่ลง คิดถึงพ่อถึงแม่ถึงเหตุการณ์นี้ก็บอกเลิกบอกลาท่านมอบอาวาสอารามให้แก่ท่านก็เดินกลับ ทั้งวิ่งบ้างเดินบ้างใจจดใจจ่อร้องไห้ไปด้วยไปถึงนี่ก็จะไปกราบลาสิกขา แล้วจะไปรับจ้างเลี้ยงดูบิดามารดาตอบแทนบุญคุณอย่างนั้นยังจะดีกว่ามาบวชไม่มีประโยชน์อะไรเลย ท่านก็ไป เมื่อไปถึงพระนครสาวัตถี จะเป็นทางสองแพร่ง คือแยกหนึ่งจะมุ่งตรงไปที่พระเชตวัน อีกแยกหนึ่งจะเข้าไปในเมืองแล้วก็จะไปที่บ้าน พระภิกษุหนุ่มลังเลนิดหนึ่ง เราจะไปหาพ่อหาแม่เราก่อน หรือว่าเราจะ ไปบอกเลิกสิกขาบทลาสิกขาบทจากพระศาสดาก่อน ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าไปให้มันเสร็จไปเลยไปบอกเลิกบอกลาสิกขาบทจากพระศาสดา ให้มันเป็นสิริมงคลโลกนี้ยากนักที่เขาว่าจะมีพระพุทธเจ้า เราเองก็ได้เกิดมาพบท่านได้บวชในศาสนาแต่เราเป็นคนอาภัพไม่สามารถบรรลุธรรมอะไรเลยที่เป็นนิยานิกธรรมที่จะทำให้ออกจากทุกข์เราไปบอกเลิกเป็นการรับผิดชอบต่อการพ่ายแพ้ไปเลี้ยงบิดามารดา ว่าแล้วท่านก็รีบไปหาพระพุทธเจ้าไปถึงก็ไปกราบร้องไห้น้ำตาไหลนองหน้า พระพุทธเจ้าก็ถามจริงๆท่านรู้ ภิกษุ เมื่อ18 ปีก่อนเธอมาลาเรา เหมือนราชสีห์ออกจากถ้ำดูเธอแกล้วกล้าเธอผุดผ่องอินทรีย์ของเธอก็ผ่องใส หน้าตาของเธอก็ผุดผ่องเอิบอิ่มด้วยธรรมปีติ เธอเหมือนราชสีห์ออกจากถ้ำแต่วันนี้เธอกลับมา เหมือนกับนกปีกหักมาพร้อมกับน้ำตานองหน้าเธอคงไม่ยินดีประพฤติธรรมในพรหมจรรย์นี้แล้ว ท่านก็บอกตามความเป็นจริงขอบอกเลิกบอกลาสิกขาบท พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าเธอจะสึกไปเนี่ยจะไปทำอะไร เล่าเรื่องให้ฟังว่าจะไปเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงบิดามารดา พระองค์ก็เลยเอามือลูบศีรษะ ภิกษุ ความดำริของเธอนั้นดีแล้ว แต่ว่าการที่เธอจะไปเลี้ยงบิดามารดานั้น เธอคงเลี้ยงได้เพียงกายของท่านเท่านั้น ในโลกในวัฏสงสารนี้เธอไม่สามารถเลี้ยงจิตใจท่านให้ก้าวล่วงอบาย ใครๆก็เลี้ยงได้เพียงเลี้ยงกาย เราอนุญาตให้เธอไปบิณฑบาต เอาข้าวจากบิณฑบาตนั้นไปเลี้ยงกายของพ่อของแม่ เราอนุญาตให้เธอไปหาผ้าบังสุกุลมาตัดมาย้อมมาเย็บให้พ่อแม่นุ่งห่ม เราอนุญาตให้เธอไปหาเก็บเศษไม้ทำกระท่อมให้พ่อแม่อยู่ เราอนุญาตให้เธอเลี้ยงกายของท่าน แต่ว่า จิตของท่านเธอจะเลี้ยงอย่างไร ถ้าเธอสามารถทำให้บิดามารดาของเธอเข้าถึงธรรมอริยญาณธรรม ภิกษุ แม้นว่าผู้ใดในโลกนี้มีอำนาจเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ครองโลกทั้งโลก หรือจะมีความกตัญญูยิ่งใหญ่เอาบิดามารดามานั่งไว้บ่าสองข้าง ให้ท่านถ่ายอุจจาระปัสสาวะราดรถตลอดกาล100 ปี ป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำบีบนวดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้วันละ3 เวลา ตลอดกาล100 ปีหรือว่าเธอมีอำนาจจักรพรรดิจะมอบให้ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ ยิ่งใหญ่ ปกครองแผ่นดินนั้น ก็จะสามารถ เลี้ยงได้แต่เพียงกายเท่านั้น เธอไม่สามารถทำให้จิตใจของท่านก้าวล่วงจากอบายได้ แต่ผู้ใด หญิงก็ได้ชายก็ตามกุลบุตร กุลธิดา ธิดานั่นก็แปลว่าลูกสาว ไม่ได้พูดถึงกุลบุตรอย่างเดียว ลูกสาวลูกชายใดกุลบุตรกุลธิดาใด สามารถ ทำให้พ่อให้แม่ของตนเองผู้ไม่มีศรัทธา เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติหน้ามี กรรมดีกรรมชั่วตนเองทำตนเองจะได้ผลตนเองจะได้รับทำให้พ่อแม่มีศรัทธามั่นใจในบาปในบุญได้ ทำให้พ่อแม่ผู้ที่เพลิดเพลินสั่งสมแต่บาป ให้ท่านเลิกให้ท่านมีศีลเว้นจากการเบียดเบียน เป็นผู้ควบคุมจิตใจกายวาจาตนเองสมาทานมั่นในศีล ยังบิดามารดาผู้ไม่มีจาคะจิตใจอันเต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นให้รู้จักปล่อยวางสลัดออกจากอารมณ์ทั้งปวงได้ ยังบิดามารดาผู้ไม่มีปัญญารู้จักโลกรู้จักชีวิตรู้จักกฎเกณฑ์อันไม่เที่ยงแท้แน่นอนแปรปรวนของโลกของชีวิตของสรรพสิ่งในโลก ทำให้พ่อแม่มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาได้ กุลบุตรกุลธิดาลูกชายลูกสาวเช่นนั้น ชื่อว่าได้เลี้ยงดูทั้งกายเลี้ยงดูทั้งใจพ่อแม่ทำให้เธอเกิดมาเป็นเนื้อหนังได้บัดนี้เธอทำให้พ่อแม่เกิดใหม่เป็นอริยชาติคือเกิดทางจิตทางใจเสมือนหนึ่งนำท่านทั้งสองไปประดิษฐานไว้บนสวรรค์เธอได้ปิดประตูอบายนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสิ้นแล้ว บิดามารดาของเธออวินิปาตะธัมโมไม่มีโอกาสจะตกต่ำนิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโนจะบรรลุธรรมเข้าถึงฝั่งพระนิพพานในเบื้องหน้าอย่างแน่นอน ถึงขนาดนั้นจึงชื่อว่าตอบบุญแทนคุณของท่านได้อย่างสาสม เมื่อเป็นเช่นนี้ภิกษุหนุ่มก็ดีใจได้ฟังธรรมกันนั้นบรรลุธรรมเป็นโสดาบัน พระภิกษุหนุ่มได้ฟังกันนี้บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน แล้วท่านก็ปีติปาโมทย์อิ่มเอิบน้ำตาไหลด้วยความปลาบปลื้มใจไปบิณฑบาต ได้อาหารเต็มบาตรไปละทีนี้ไปหาพ่อหาแม่ เดินไปตรอกซอกซอยไปที่บ้านเก่าของตนเองไปคฤหาสน์ที่ใหญ่ๆแล้วก็ไปถาม เจ้าของบ้านที่มายึดบ้านจะเป็นเจ้าหนี้ บอกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ไปไหนโยมพอจะรู้จักไหม เศรษฐีคนใหม่ที่มายึดบ้านบอกว่าพระผู้เป็นเจ้า ท่านปรารถนาอาหารบิณฑบาตปัจจัยสี่ท่านจงมาที่นี่เถิดท่านอย่าถามหาเจ้าของบ้านนี้เลย แม้แต่จะกินเขาก็ไม่มีเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าเขาไปขอทานในตรอกซอกซอยใด โสดาบันยังร้องไห้นะ นางวิสาขานี่หลานเธอตายเธอก็ร้องไห้แต่ร้องไห้ไม่นานดอกความทุกข์เท่ามหาสมุทรจะเหลืออยู่เพียง 6-7 หยดของน้ำถ้าความทุกข์เปรียบเหมือนภูเขาหิมาลัยจะเหลือเท่าจอมปลวก ยังร้องไห้แต่ไม่ถึงกับเป็นโรคประสาทนิดเดียว นิดเดียวสติก็กลับคืนมาก็หาย ท่านได้ยินคำตอบนั้นท่านก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวก็ร้องไห้